ทำ Best Life Channel นะครับ วันนี้เรามาติดตามคือดูแปลงนาของพ่อใหญ่นะครับ ที่ใช้กับเรามากี่ปีแล้วพ่อ
สามปีเหรอ
สามปี แนะนำตัวหน่อยครับ
คือผมหมอหน้าพ่อใหญ่หำหรือว่าพ่อใหญ่ท่องปานก็ได้ครับ
บ้าน
บ้านตูน้อย
อืมอำเภอ
ตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้น
นะครับ ใช้มากี่ปีล่ะ
จังหวัดอุบล
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
สามปีปีที่สามนี่แหละ
ปีที่สาม ปีแรกใช้กับอะไรครับ
กับเขานี่ละ
ปีแรกใช้กับข้าว
อ่า
ปีที่สองก็ใช้กับข้าว แปลงนี้บอกให้ใช้ ใช้กับยาง
แปลงแปลงนี่ละ
แปลงแปลงนี้เนาะ เพราะแกแกมียางด้วยนะครับ ปีนี้ใช้สองเลยก็คือ อ่า ยาง
ยาง
ยางมีกี่ไร่พ่อ
ยางหาไร่ใส่หกกระสอบ
ยางห้าไร่ใส่หกกระสอบนะครับ แต่ตรงเนี้ยคือใช้เป็นปีที่สามแล้วเนี่ยแปลงแปลงนาเนี่ย
ปีที่สาม
อ่า ทั้งหมดที่ใช้ปุ๋ยเราเนี่ย กี่ไร่ครับ ประมาณสิบ
ประมาณสิบ
สิบห้าไร่ ถึงไหม สิบสอง
ประมาณสิบสองไร่นะ
อ่า นะครับ ประมาณสิบสองไร่ อ่า ถามจากใจเลยพ่อ เป็นยังไง ประทับใจ
พอใจคักแล้วนี่
พอใจมาก
เห็นต้นว่าทำพอใจมากเลย
นะครับในเรื่องของต้นข้าว อวบ
ต้นอวบ
แข็งแรง
ทึ่งอวบทึ่งแข็งแรง
<laughs> นะครับ
มัน
เพราะ
มันแตกกอดีเนาะ
แต่ก็ดี
แต่ก็ดี
อ่า
อ่า
แต่ก็ดี
อืม แล้วมีอะไรพ่อ
อืม
รอ รอดู
อืม
รอดูอย่างเดียวคือ
น้ำออกร่วงเนาะอืม
อ๋อ ผลผลิต
รอดู
นะครับ ก็คือ
ออกผลผลิต
ผลผลิต แต่ว่าตอนเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ที่ว่าเห็นต้นข้าวเป็นอย่างนี้
มันก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไป
อืม
อืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีมงานที่มาวันนี้ก็คือที่เห็นก็คือมีความประทับใจในเรื่องของต้นข้าว เพราะต้นทิพย์ตัวใหม่ของเราเนี่ยเราอัปเกรดเข้ามาก็คือในเรื่องของกรดอะมิโนนะครับ ก็จะส่งผลก็คือในเรื่องของความเขียวแล้วก็การแตกกอ แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับ ในเรื่องของการต้านทานโรคด้วยนะครับ ดูดูจากต้นข้าวแข็งแรงมาก แล้วก็แตกกอ แตกกอดีนะครับ แล้วก็ต้นข้าวแข็งแรงมากครับ ดูดูดูจากใบ
มันติดแต่บ่มีน้ำเลย
อืม แต่ตอนนี้
น้ำแต่มันก็สิงามเข้าไปกว่านี้
รอน้ำอย่างเดียวครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ
อันนี้ข้าวอายุกี่เดือนแล้วครับ
มันสองเดือนกว่าแต่
สองเดือนกว่านะอืม
อืม
ประมาณหัวเข่าแล้วนะก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ
นะครับประมาณสองอายุสองเดือนกว่า ตัวนี้เป็นข้าวอะไรพ่อข้าว
ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
อืมวันนี้หนึ่งศูนย์ห้านะครับ อ่า ให้ฝากหน่อยพ่อ
เออ
ตัวผลิตภัณฑ์ของเรา
นี่ขอให้ใส่ต้นทิพย์เด้อมันงามหลาย
อืม
ปี <laughs> ผมใส่แล้วได้ผลดีอยู่งามดีอยู่คือปีนี้
ปีที่แล้วคือเห็นผลในเรื่องของ
เลย
น้ำหนักบ่
น้ำหนักดี
อืม
น้ำหนักก็ดีอยู่เขาก็บ่ค่อยรีบ
เอาไป เอาไปขายแล้วเขาไม่ติใช่ไหม
บ่ตี
อืม นะครับ ก็คือก็
น้ำหนักดีเขาก็บ่รีบ
อืม
เม็ดตรงหลาย
ครับ นะครับ นี่ครับจากเสียงเกษตรกรที่ผู้ใช้จริงนะครับ
อยู่นับปี
ถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวต้นทิพย์ตามมุมมรกตก็ติดต่อได้ตามแฟนเพจนะครับข้างล่างนี้นะครับ จะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนั้นวันนี้ขอกราบสวัสดีก่อนครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ